กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ IDLE งานดีนะภาพสวยน่ารักมากๆนะฮะ ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน TopUp นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact จักรวาล Ragnarok Summoners War ทุกเวอร์ชันนะ Black Clover Jujutsu เอ่อไม่ใช่สิครับ Solo Leveling เนี่ยเปิดทั่วโลกแล้วนะฮะและอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant นะ พี ยู บี จี Free Fire นะ อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน ไปดูร้านเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะเพจ OTopUp เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTopUp นะครับผม เนี่ยครับน่ารักมากครับ IDLE ผมเพิ่งเห็นว่า IDLE ที่น่ารักแบบ อันนี้เลยนะฮะ เล่นมาตั้งหลายเกมแล้ว IDLE นะฮะ นำเสนอก็หลายเกมนะแต่อันนี้ผมยอมรับเลยว่าน่ารักมากนะฮะ ก็ store นอกนะครับผมก็ต้องต่อ วี พี เอ็น นะครับผมนะ ต่อ วี พี เอ็น Philippines นะครับผม ก็จะได้เกมน่ารักน่ารักแบบนี้เล่น ดูดิ หมดจะดูเพลินเลยผมยังไม่ได้ทำ quest เลยครับผม <laughs> มันบอกให้เราไปทำอะไรเนี่ยครับ นี่ ก็เล่นยากหน่อยนะ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ก็กดรู้เรื่องได้พอเดาๆได้ครับ นี่ฮะน่ารักมาตอนแรกก็ แจกสองตัวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมันก็จะแจกเรื่อยๆ อยู่ที่เราทำ quest นะผมเนาะนี่ รับไปนะอันนี้ก็ summon นี่ summon นะฮะ สามครั้ง นี่ได้แหวนรองเท้าใส่ไปก่อนนะฮะ อันไหนที่เรานั่นปุ๊บเราก็ขายได้นะครับผม อันนี้ใส่ไป หืม อันไหนวะเนี่ย อ๋อ เอช พี ลบเยอะ งั้นก็ sell ไปนะครับผม อันไหนวะ อ๋อ อันนี้ลบ นี่ ข้างล่างนะลบ อ่า ต่อไปก็บอกว่า summon อีก เอ้ยไม่ใช่ดีกว่า summon ไปแล้วนะครับผม นี่นะ ตัวเกมน่ารักมาก เดี๋ยวดู การตั้งค่ามีของใน โอ้นะฮะ แจกตัวนี้เลยเหรอ ตัวเทพเหรอ เดี๋ยวนะผมมีอะไรบ้าง ตั้งค่า อ่าผมเรามาดูเสียงเอฟเฟกต์ ภาพแม่งสวยเอาเรื่องเลยครับผม น่ารักมาก อ่ะตอนนี้ก็ให้ทำอะไร monster จำกัดอ่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จบหนึ่งขีดสองนะฮะ กดสู้บอสข้างบนเนี่ยผม โอ้โห บอส นึกว่าจะน่ากลัวนะ เนี่ยตัวละครมันน่ารักมากๆผมอยาก ผมเห็นแล้วโอ้โห ผมว่าอนาคตน่าจะเข้าไทยนะผมนะ แต่นี้เราเล่น store นอกก่อนแล้วกัน ต่อ วี พี เอ็น Philippines นะต่อง่ายๆเลย นี่นี่ summon ห้าครั้ง อ่าอันนี้เราไม่มีเสื้อแล้วกดใส่นะผม อันนี้ไม่มีก็กด ใส่เข้าไป เฮ้ยเอาอันล่างดีกว่า เอออันนี้ก็ขายไป อันนี้ไม่มีก็ใส่ไปนะครับมือ ต่างหู เอ ที เค เยอะกว่าเอาดีกว่านะผมนี่ใส่เข้าไปอันล่างก็ขายไปนะผม อยู่ที่เราเลือกนะครับผมอันนี้ก็ใส่ไปนะฮะ อันนี้ครบ quest แล้ว ตะกี้เราได้ตัวละครมาใช่ไหมแต่มันยังไม่ให้ใส่นะผม เนี่ยเราได้ตัวนี้มานะครับ สายเวท มันยังไม่ให้เราใส่เลยนะ ใส่ได้ปะ <laughs> ลงได้ปะ เฮ้ย มันเปลี่ยนแท้งเป็นเวทเฉยเลย <laughs> มันเปลี่ยนแท้งผมเป็นเวททำไงดีอะไม่เป็นไร ใช้ไปเถอะนะฮะ อันนี้ก็สัตว์เลี้ยงเราเนาะใช่ไหม เออแจกแจกไอ้นี่นะครับผมตรงนี้นะรับในซองจดหมาย อ่าต่อไปก็รับ quest นะครับจบหนึ่งขีดสาม กลายเป็นเวทกับดาบเนี่ย เวทก็ตีแถวหลังไปนะผม อ๋อนี่ยังไม่ถึงนะ จะต้องตีไปก่อน จนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดตรงนี้ได้ครับ ไงน่ารักไหม อย่างอย่างอย่างมาแล้วมาแล้วนี่เจอบอสแล้วผมกดเลย บอสไม่ซ้ำด้วยนะเหมือนไอเดิลทั่วไปนะผม อ่านะงานดี เพลินมากบอกได้เลย เพลินตรงตัวละครมันน่ารักนี่เลยนะดูดิ ภาพสวยด้วยนะ ฉากก็โอเคครับ ต่อไปก็ เอ ที เค สิบนะผมนี่กดตรงนี้ บวกไปเลยสิบนะ อันนี้ด้วยบวกไปเลยสิบ บวกล่วงหน้าไปเลยฮะ นะ ต่อไปกำจัด monster ยี่สิบห้า ตัวนะผมไม่ได้ยาก อันนี้ quest รับไปนะผมวันแรก วันสุดท้ายแจกตัวอีกนะครับผมนี่ตัวนี้นะ login วันรายวันไปอันนี้ก็ กลมๆนี่เปิดกาชานะผม ลอง test สักอันก่อนนะฮะ อ๋อนี่รูเล็ตนะฮะ หมุนหาของ โอเคได้สิบใบ อะไรไม่ทราบ มีดูลูกโฆษณาด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับผมรับได้ นี่ครบแล้วก็รับของไปนะฮะต่อไปก็จบด่านหนึ่งขีดสี่ครับผมนี่ เจอบอสหนึ่งขีดสี่ อ่าตัวเดิมนะผม เล่นง่ายๆบรรยากาศภาพสวยๆนะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อ่า summon นะตรงนี้อีกแล้วนะครับ นี่ได้ขอบฟ้าใส่ไปครับผม ธรรมดาก็ขายไปนะอันนี้ถุงมือขอบเขียวดีกว่าเอานะครับผม ข้างล่างขายไป เสื้อเกราะแล้วไม่มีนะ อ่าเอานี่ไป อันนี้ขายไปของของกาก อย่าเพิ่งเปิดเยอะนะ อันนี้ให้อัพ เอ ที เค ก็อัพไปนะผม ยี่สิบ อ่าอันนี้ก็ยี่สิบไปเลยครับผม นี่ก็ยี่สิบเหมือนกัน อ่าเล่นง่ายๆอุ้ยเตลิด เปิดกล่องครับผมโอ้โหได้เสื้อ เอาอ่ะอันนี้ขายไป เดี๋ยวจะเพิ่งเปิดเยอะครับเดี๋ยวยิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆยิ่งจะได้ของดีนะฮะ ช่วงนี้ก็ยัง เวลยังไม่สูงมากอย่าเพิ่งเปิดเยอะ อันนี้ก็ขายไปก่อนนะ อ่ารับของไปแล้วก็จบหนึ่งขีดห้าครับนี่ ตีบอสหนึ่งขีดห้า ไอโหมดหาของ challenge ยังไม่เปิดนะครับผมเดี๋ยว ทำไมมันยังไม่ให้เราใส่สามตัววะเนี่ย ผมยังสองตัวอยู่เลยครับผม auto boss นะฮะนี่ เดี๋ยวคือบอสมันจะออกมาเองถ้าครบเลเวลร้อยไม่ต้องกดให้มันเสียเวลานะครับ อันนี้ summon สิบครั้ง อ่าแหวนเอานะครับผม รองเท้าเรามีแล้วไม่เอานะฮะ อันนี้ อันข้างล่างดีกว่าใส่เข้าไปครับผม อันขอบธรรมดาก็ขายไปนะเอาขอบเขียวเข้ามา นี่นี่นี่ขอบฟ้าเอานะผม นะ อันนี้ขายเลย เรามีกรอบฟ้าอยู่แล้วรองเท้าก็ขายเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ขาย ถุงมือก็ขายครับผม นี่มันจะตีบอสอัตโนมัติแล้ว อันนี้อันนี้เราทำ quest เปิดตรงนี้อยู่นะ อันนี้ก็ขายครับผม อีกทีเดียว อันนี้ก็ ไม่ขายครับใส่นะ ขายล่างแทนนะ อืมเสร็จแล้วเรียบเรียบร้อยรับ quest ก็ให้ทำ เอ ที เค อีกสามสิบนี่ครับวน loop ไปอย่างเงี้ยทุกครั้งนะผม มันให้ทำอะไรเราก็ทำไปนะผม นี่ก็ up ไปเลยนะฮะ ศัตรูเริ่มมาเป็นฝูงแล้ว เริ่มมาทีมาเร็วแล้วนะเมื่อไหร่มันจะให้เราเอาตัวละครลงอีกวะ เนี่ยผมยังเอาตัวละครลงมากไม่ได้เลย ได้แค่สองตัวนะ เดี๋ยวคงสอนเลยครับเล่นไปเรื่อยๆคงลงได้อีกเยอะ บรรยากาศเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้กำจัด monster ยี่สิบห้าตัวนะก็ไวมาก อ่ารับ quest หนึ่งขีดหก เอาละครับผมนี่เอาฮีโร่ลงมาแล้ว นี่ครับได้แทงมาคืนแล้ว อ้าวมันให้ up เวล เอาสักเวลห้าพอนะฮะ ตัวนี้ด้วย เอาสิบเลยตัวนี้ แทงก็สิบนะฮะ มี reset ได้ด้วยนะ กลับไป เอาตัวนี้ลงได้ไหม กลับไปก่อนครับมันยังไม่ให้ลงนะฮะ อันนี้เปิด buff ฟรีนะครับผมนี่เปิด buff อันนี้ดูโฆษณานะเปิด buff ได้นะครับอันนี้ นี่ใช้ฟรีไปก่อน อ่าต่อไปมีเคลียร์เคลียร์เคลียร์อ่า บอส challenge แล้วนะครับผมนี่ มีบอสแล้วครับผม ลุยนะตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยน่ารักน่ารัก ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศเกมง่ายๆครับ store ฟิลิปปินส์นะใครอยากเล่นก็โหลดตามได้เลยต่อ วี พี เอ็น นะครับผม iOS ก็ฟิลิปปินส์นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม